สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อ่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ใกล้ตัวหลายๆ คนในสังคมไทยเราเลยนะครับ เรื่องสีรถถูกโฉลกตามวันเกิดครับผม
อ๋อค่ะ เรื่องนี้ได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนศาสตร์ที่มีรากฐานมาจากโหราศาสตร์ไทยโบราณ เขาว่ากันว่าการเลือกสีรถให้ตรงกับวันเกิดเนี่ยมีผลต่อชีวิตในด้านต่างๆ ด้วย ซึ่งข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่เขารวบรวมเรื่องเออสีรถมงคลประจำวันเกิดนี่แหละครับ
ค่ะ ที่หลายคนก็ใช้ดูกันตอนจะซื้อรถใหม่ หรือบางทีรถมือสองก็ยังดูเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจระบบความเชื่อนี้กันนะครับ ว่าสีไหนที่เขาว่าเป็นมงคล
อืม
สีไหนช่วยเรื่องโชคลาภหรือว่าสีไหนที่แบบเอ่อควรจะเลี่ยงไปเลยสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันนะครับเพื่อความสบายใจเสริมสิริมงคล หรือป้องกันภัยอะไรแบบนี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือการที่สีซึ่งเราก็เห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ ถูกเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องโชคชะตา บารมี หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ โดยเฉพาะกับของสำคัญสำคัญอย่างรถยนต์เนี่ย มันสะท้อนวิธีคิดเหมือนกันนะคะ ว่าเราปรับความเชื่อให้เข้ากับยุคสมัยยังไง
ใช่ครับ น่าสนใจมาก เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ปกติเราอาจจะไล่ไปทีละวัน แต่นี่ลองดูภาพรวมนิดหนึ่งก่อนไหมครับ ผมสังเกตว่าสีบางกลุ่มเนี่ยมักจะถูกโยงกับเรื่องดีๆนะครับ อย่างวันอาทิตย์เนี่ยข้อมูลบอกว่าสีขาว สีเหลือง
โทนสว่างๆนะคะ
ใช่ครับ โทนสว่าง แล้วก็มีสีชมพูด้วย เขาบอกว่าเป็นสีเสริมบารมีเกียรติยศ
อืม ค่ะ การเชื่อมโยงสีสว่างสว่างกับบารมีเกียรติยศในวันอาทิตย์ ก็ดูสอดคล้องกันดีนะคะ เหมือนกับว่าสีสว่างแทนสิ่งดีๆ ความเด่นดัง แต่ที่น่าสนใจคือ พอขยับมาวันจันทร์ สีมงคลก็ยังเป็นโทนสว่างอยู่ คล้ายๆกันเลย มีเหลือง ครีมขาว
อ่าใช่ครับ
แต่ความหมายเปลี่ยนไปนิดนึง กลายเป็นเสริมเสน่ห์ เมตตาแทนค่ะ
อ๋อ แสดงว่าถึงจะเป็นสีโทนคล้ายๆกันแต่ความหมายก็ปรับไปตามวันเกิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องโชคลาภล่ะครับ อย่างวันอาทิตย์ ข้อมูลบอกสีเขียวช่วยเรื่องการเงิน การค้าขาย
ค่ะ สีเขียวกับการเงิน ความเจริญงอกเงย อันนี้ก็เจอบ่อยในหลายความเชื่อนะคะ เพราะมันสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่พอเป็นวันจันทร์ปุ๊บ สีโชคลาภกลายเป็นสีเข้มเลย คือม่วงกับดำค่ะ
อ้าวเหรอครับ จากเขียวเป็นม่วงดำเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งการเชื่อมโยงสีเข้มๆกับโชคการเงินก็น่าสนใจ อาจจะหมายถึงความมั่งคั่งแบบเงียบๆ หรือโชคแบบไม่คาดฝันก็ได้มั้งคะ
เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีสีที่เอ่อควรเลี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะทุกวันเลย
อย่างวันอาทิตย์นี่เขาว่าห้ามสีน้ำเงิน สีฟ้า
อ๋อค่ะ
ส่วนวันจันทร์ห้ามสีแดง
เขาเชื่อว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุง่าย
อืม การกำหนดสีต้องห้ามนี่ก็เป็นส่วนสำคัญของระบบความเชื่อนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นการบอกว่าพลังงานของสีนั้นๆ อาจจะไม่ค่อยถูกกับพลังงานของวันเกิดนั้นๆ ตามตำราเขา
ค่ะผม เช่นสีน้ำเงิน สีฟ้าอาจจะถูกมองว่านำความติดขัดมาให้คนวันอาทิตย์
อ่า
หรือสีแดงที่มันดูแรงๆหน่อยอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดอุบัติเหตุกับคนวันจันทร์ได้ง่ายขึ้น อะไรทำนองนี้ค่ะ ตามตรรกะของความเชื่อเขา
เข้าใจครับ ทีนี้พอขยับมาวันอังคาร รูปแบบเหมือนจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ จากข้อมูลเนี่ยสีมงคลกลายเป็นสีเข้มเลย
ใช่ค่ะ
คือสีม่วงกับดำที่เมื่อกี้เป็นสีโชคลาภของวันจันทร์ พอมาวันอังคารกลายเป็นสีเสริมอำนาจบารมีแทนซะงั้น
นี่แหละค่ะ จุดที่น่าสนใจมากเลย มันทำให้เห็นว่าความหมายของสีมันไม่ได้ตายตัวแบบสากลนะ แต่มันผูกกับวันเกิดเป็นหลักจริงๆ
ครับ
สีเดียวกันเนี่ยเปลี่ยนบทบาทไปเลยเมื่อวันเปลี่ยน สีม่วงกับดำจากที่เสริมโชคก็มาเป็นเสริมอำนาจ อาจจะเชื่อมโยงกับพลังหรือความลึกลับที่เชื่อว่าคนเกิดวันอังคารมี หรืออาจจะต้องการเสริมนะคะ
แล้วสีโชคลาภของวันอังคารก็สดใสมากเลยครับ สีทองกับสีส้ม เขาว่าเงินทองไหลมาเทมา อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาดีนะครับ
ใช่ค่ะ สีทอง สีส้ม มันสื่อถึงความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ความสว่างไสวัยได้ชัดเจน การเชื่อมโยงกับเงินทองเลยดูเข้าใจง่าย แต่แต่ที่น่าสนใจอีกแล้วคือ สีที่ควรเลี่ยงสำหรับวันอังคารค่ะ
ครับ สีอะไรครับ
กลับเป็นสีขาวกับสีเหลือง ซึ่งเคยเป็นสีมงคลของวันอาทิตย์กับจันทร์มาเลยนะคะ
อ้าวจริงด้วย
โดยเชื่อว่าอาจทำให้ถูกเอาเปรียบหรือเสียเปรียบได้ค่ะ
โอ้เหมือนกับว่าสีที่เคยดีมากๆในวันอื่น กลับกลายเป็นสีที่ต้องระวังในอีกวันหนึ่งเลยนะครับ ระบบความเชื่อนี้ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับ ทีนี้มาถึงวันพุธ ซึ่งข้อมูลแยกเป็นกลางวันกับกลางวันด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้พิเศษหน่อย
เริ่มที่พุธกลางวันก่อน สีมงคลคือ เขียว น้ำเงิน ฟ้า เขาเชื่อว่าเสริมความสำเร็จ การงานราบรื่น
อืม กลุ่มสีโทนเย็นนะคะ เขียวน้ำเงินฟ้า พวกนี้มักจะให้ความรู้สึกสงบสบายๆหน่อย การเชื่อมโยงกับความสำเร็จ ความราบรื่นในการงาน อาจจะมาจากนัยยะของความลื่นไหล ไม่ติดขัดเหมือนธรรมชาติ หรือสายน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ เป็นคุณสมบัติที่อยากได้ในการทำงานเลย
ใช่ค่ะ ส่วนสีโชคลาภของพุธกลางวันกลับไปเป็นสีเข้มอีกครั้งคือดำกับม่วงค่ะ
อ๋อ ดำม่วงอีกแล้ว
ค่ะ กลับมาอีกครั้งในบทบาทเสริมดวงการเงิน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นสีมงคลของวันอังคาร แล้วก็สีโชคลาภของวันจันทร์มาแล้ว
วนไปวนมาจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นลักษณะเด่นของระบบนี้เลย
แต่สีที่ควรเลี่ยงของพุธกลางวันนี่สิครับ คือสีชมพู เพราะเชื่อว่าอาจทำให้สุขภาพไม่แข็งแรง อันนี้ดูไม่ค่อยเกี่ยวกับคุณสมบัติสีเท่าไหร่หรือเปล่าครับ
อืม การเชื่อมโยงสีชมพูกับสุขภาพของคนพุธกลางวัน อันนี้อาจจะต้องเข้าใจหลักโหราศาสตร์เฉพาะทางลึกๆหน่อย ถึงจะอธิบายที่มาตามตำราได้ชัดเจนนะคะ
ครับ
แต่ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีก็คือเป็นการกำหนดตามกฎเกณฑ์ของความเชื่อเขา ว่าสีนี้ไม่ส่งเสริมด้านสุขภาพนะสำหรับคนเกิดวันนี้
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาดูพุธกลางคืนหรือวันราหู สีมงคลกลับไปเป็นสีดำกับม่วงอีกครั้ง
อีกแล้วเหรอคะดำม่วงนี่ฮิตจัง
ใช่ครับ แต่คราวนี้เชื่อว่าช่วยเพิ่มบารมีและปกป้องภัย
อ๋อ น่าสนใจค่ะ ว่าสำหรับพุธกลางคืนเนี่ย สีดำกับม่วงกลับมาทำหน้าที่คล้ายๆ กับที่เคยเป็นสีมงคลของวันอังคารเลย คือเสริมบารมีแล้วก็เพิ่มการป้องกันภัย ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับความลึกลับ การพรางตัว หรือพลังงานที่เชื่อว่าสัมพันธ์กับราหูตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
เป็นไปได้ครับ ส่วนสีโชคลาภของพุธกลางคืนคือสีเขียวครับ เชื่อว่าช่วยเรียกทรัพย์
สีเขียวที่เคยเป็นสีโชคลาภวันอาทิตย์ แล้วก็สีมงคลพุธกลางวัน ก็วนกลับมาเป็นสีเรียกทรัพย์ให้คนพุธกลางคืนอีก แสดงว่าสีเขียวนี่สำคัญเรื่องความงอกเงย ความอุดมสมบูรณ์จริง ๆ นะคะ ในหลาย ๆ บริบทเลย
ครับ แต่สีที่คนพุธกลางคืนควรเลี่ยง กลับเป็นสีขาวและสีเหลือง เหมือนกับวันอังคารเลยครับ
เอ้าซ้ำกับวันอังคารเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เหตุผลต่างไปนิดหน่อย เขาเชื่อว่าอาจทำให้มีศัตรูหรือเสียทรัพย์
โห การที่สีขาวกับเหลืองถูกจัดเป็นสีที่ควรเลี่ยงถึง สอง วัน คืออังคารกับพุธกลางคืน แต่ด้วยเหตุผลที่ต่างกัน เสียเปรียบกับมีศัตรูเสียทัพ ก็ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่า ระบบความเชื่อนี้มันมีรายละเอียด แล้วก็ความเฉพาะเจาะจงในแต่ละวันเกิดจริง
ใช่เลยครับ ไปต่อกันที่วันพฤหัสนะครับ วันนี้สีมงคลกลับมาเป็นโทนสว่างอีกครั้ง
ๆ ค่ะ
คือส้มเหลืองขาว เขาเชื่อว่าเสริมสติปัญญาแล้วก็ความมั่นคง
อืม กลุ่มสีส้มเหลืองขาวให้ความรู้สึกสว่างสดใส แล้วก็ดูมั่นคงนะคะ การเชื่อมโยงกับสติปัญญาโดยเฉพาะสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ความมั่นคงก็ดูสมเหตุสมผลตามการรับรู้เชิงสัญลักษณ์ของสีเหมือนกันค่ะ
ครับผม ส่วนสีโชคลาภของคนวันพฤหัสคือฟ้ากับน้ำเงิน
อ่า มาแล้วฟ้า น้ำเงิน
ซึ่งเคยเป็นสีมงคลของพุธกลางวัน แต่ดันเป็นสีต้องห้ามของวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ การที่สีฟ้าน้ำเงินกลับมาเป็นสีเสริมดวงการเงินสำหรับวันพฤหัส หลังจากที่มีบทบาทต่างๆ กันไปในวันอื่นๆ เนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการให้ความหมายกับสีต่างๆ ในระบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ แต่สีที่คนวันพฤหัสควรเลี่ยงตามข้อมูล กลับเป็นสีม่วงกับดำครับ
อีกแล้วเหรอคะ ม่วงดำนี่
ใช่ครับ ซึ่งเคยเป็นสีดีๆ ในหลายวันก่อนหน้าเลยนะ ทั้งเสริมบารมีเสริมโชคลาภ
นั่นสิคะ
แต่พอมาวันพฤหัสเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตติดขัด
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ สีม่วงกับดำ ซึ่งเคยทั้งเสริมบารมีอังคารพุธกลางคืน และเสริมโชคลาภจันทร์พุธกลางวัน กลับกลายเป็นสีที่เชื่อว่าจะนำอุปสรรคมาให้คนวันพฤหัส มันแสดงให้เห็นจริง ๆ ค่ะว่า ไม่มีสีไหนดีหรือไม่ดีแบบสมบูรณ์แบบในตัวเอง แต่มันขึ้นอยู่กับการจับคู่กับวันเกิดตามหลักความเชื่อนี้จริง ๆ
ชัดเจนเลยครับ เข้าสู่วันศุกร์กันบ้างครับ สีมงคลคือ ฟ้ากับน้ำเงิน
อีกแล้ว
ค่ะ
ฟ้าน้ำเงินอีกแล้ว
ซึ่งเมื่อครู่เป็นสีโชคลาภของวันพฤหัส พอมาวันศุกร์เชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์ การเจรจา แล้วก็การงาน
อืม การที่สีฟ้าน้ำเงิน ซึ่งมักจะสื่อถึงความน่าเชื่อถือ ความสงบเยือกเย็น ถูกเอามาเชื่อมโยงกับการเสริมเสน่ห์ การเจรจาการงานในวันศุกร์ ก็ดูจะสอดคล้องกันดีนะคะ เพราะคุณสมบัติพวกนี้มันช่วยส่งเสริมเรื่องการสื่อสาร ความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเน้นสำหรับคนเกิดวันศุกร์ตามตำราก็ได้ค่ะ
ครับ ส่วนสีโชคลาภด้านการเงินของคนวันศุกร์คือสีชมพูครับ
อ้าว สีชมพู
ที่เคยเป็นสีต้องห้ามของพุธกลางวันเรื่องสุขภาพนะครับ
โอ้โห พลิกบทบาทเลยนะคะ จากสีที่คนเลี่ยงมาเป็นสีเสริมโชคด้านการเงินสำหรับวันศุกร์ ก็น่าสนใจอาจจะเชื่อมโยงกับความรัก ความสุข หรือความพึงพอใจที่เชื่อว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภในรูปแบบต่างๆสำหรับวันนี้ได้ค่ะ
เป็นไปได้ครับ และสีที่คนวันศุกร์ควรเลี่ยงคือสีดำกับม่วงอีกแล้วครับ
โห ดำม่วงนี่บทบาทเยอะจริงๆนะคะ
ใช่ครับ โดยเชื่อว่าจะทำให้มีเรื่องทุกข์ใจ
สีดำกับม่วงนี่ดูเหมือนจะเป็นสีที่มีบทบาทหลากหลายมากที่สุดในระบบนี้เลยนะคะเนี่ย เป็นได้ทั้งสีมงคล สีโชคลาภ แล้วก็สีที่ควรเลี่ยงด้วย การถูกมองว่าจะนำเรื่องทุกข์ใจมาให้คนวันศุกร์ ก็เป็นการให้ความหมายเชิงลบกับสีเข้มเหล่านี้ ในบริบทของวันศุกร์โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับผม เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วครับ วันเสาร์
ค่ะ วันเสาร์
สีมงคลคือแดงกับชมพูครับ เชื่อว่าเพิ่มพลังอำนาจแล้วก็ปกป้องภัย น่าสนใจที่สีแดง ซึ่งเคยเป็นสีต้องห้ามของวันจันทร์ กลับมาเป็นสีมงคลในวันเสาร์ได้
ถูกต้องเลยค่ะ การที่สีแดงปลักมาเป็นสีมงคลสำหรับวันเสาร์ ร่วมกับสีชมพูเพื่อเสริมพลังอำนาจการปกป้องภัย อาจจะเชื่อมโยงกับลักษณะของดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์ที่เชื่อว่ามีพลังงานเข้มแข็ง หรืออาจจะต้องการการเสริมพลังด้านนี้เป็นพิเศษ สีแดงเลยถูกนำมาใช้ในเชิงบวกสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ส่วนสีโชคลาภของคนวันเสาร์ก็ยังคงเป็นฟ้ากับน้ำเงินครับ
ยังคงเป็นฟ้าน้ำเงิน
ที่ทำหน้าที่เสริมดวงการเงินและการงานเหมือนกับวันพฤหัสและวันศุกร์เลยนะครับ
ดูเหมือนว่าสีฟ้ากับน้ำเงินจักมีความหมายเชิงบวกที่ค่อนข้างสม่ำเสมอในหลายๆวันเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการงาน ตั้งแต่พุธกลางวันพฤหัสศุกร์มาจนถึงวันเสาร์เลย แม้ว่าจะเป็นสีต้องห้ามสำหรับวันอาทิตย์ก็ตาม
ครับผม และสุดท้ายครับ สีที่คนวันเสาร์ควรเลี่ยงตามความเชื่อนี้คือสีเขียวครับ
อ้าว สีเขียวเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตติดขัดหรือเจออุปสรรค
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการพลิกบทบาทเลยค่ะสีเขียวที่เคยเป็นทั้งสีโชคลาภอาทิตย์พุธกลางคืน แล้วก็สีมงคลพุธกลางวัน กลับกลายเป็นสีที่เชื่อว่าจะนำอุปสรรคมาให้คนวันเสาร์ซึ่งเป็นการปิดท้ายที่ย้ำเตือนเราอีกครั้งว่า ความหมายของสีในระบบความเชื่อนี้ มันเฉพาะเจาะจงกับแต่ละวันเกิดจริง ๆ ค่ะ
พอเราไล่เรียงแล้วก็เปรียบเทียบกันแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่สีไหนดี สีไหนไม่ดี แต่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
สีเดียวกันเปลี่ยนความหมายได้แบบ โอ้โห หน้ามือเป็นหลังมือเลย ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดถึงคนเกิดวันไหน
ใช่ค่ะ มันเป็นระบบที่มีกฎเกณฑ์ มีความสัมพันธ์ภายในตัวของมันเอง แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ที่แหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้เขาก็เน้นย้ำอยู่เสมอก็คือว่า นี่เป็นความเชื่อโบราณ
ครับ
ที่สืบทอดกันมา จุดประสงค์หลักๆ เลยคือเพื่อความสบายใจ แล้วก็เสริมสิริมงคลตามทัศนคติความเชื่อของแต่ละคน ไม่ได้มีเจตนาจะมาทดแทนการพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยในการเลือกรถนะคะ
ปัจจัยอื่น ๆ ที่ว่านี่ก็อย่างเช่น ความชอบส่วนตัวเลย สีนี้ชอบ สีนั้นไม่ชอบ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
หรือสีที่ดูแลรักษาง่าย ความปลอดภัยในการมองเห็น หรือแม้จะเรื่องราคาขายต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยพวกนั้นเป็นเรื่องทางปฏิบัติ เป็นเหตุผล ซึ่งก็ควรนำมาพิจารณาควบคู่ไปกับความเชื่อเสมอ แหล่งข้อมูลนี้เขาก็แค่นำเสนอแนวทางตามความเชื่อโบราณ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ให้ความสำคัญด้านนี้ หรืออาจจะต้องการความมั่นใจทางจิตใจเพิ่มเติมนะคะ
ครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้สำรวจระบบความเชื่อเรื่องสีรถมงคลตามวันเกิดกันไปเอ่อค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างสีสันต่างๆ กับแง่มุมชีวิตที่หลากหลายมาก ทั้งเรื่องบารมี อำนาจ เสน่ห์ โชคลาภ
อืม
ไปจนถึงการป้องกันภัยหรืออุปสรรคต่างๆ ตามความเชื่อนั้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการทำความเข้าใจระบบคิดอย่างหนึ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยเรา ซึ่งข้อมูลนี้ก็ถูกนำเสนอในฐานะความเชื่อที่มีบทบาททางใจ ช่วยสร้างความสบายใจหรือความมั่นใจให้คนที่เขายึดถือ ควบคู่ไปกับการตัดสินใจเลือกสีรถด้วยเหตุผลอื่น ๆ ในโลกเป็นจริงนะคะ
ครับผมก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกจากเรื่องสีรถแล้วเนี่ยความเชื่อในลักษณะของการจับคู่สีกับวันเกิด หรือกับปัจจัยเฉพาะตัวอื่นๆ เพื่อเสริมสิริมงคลหรือหลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดี ในวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมันยังปรากฏอยู่ในเรื่องอื่นๆ อีกบ้างไหม
อืม น่าคิดนะคะ
เช่น การเลือกสีเสื้อผ้าประจำวัน
ใช่ใช่ อันนี้ก็มีคนดูเหมือนกัน
สีของเครื่องประดับ หรือแม้แต่สีของตกแต่งบ้านของใช้ต่างๆ เรื่องนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้แต่ละคนลองไปสังเกต หรือขบคิดกันต่อในชีวิตประจำวันของตัวเองดูได้นะครับ